หนึ่งอย่างที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณ ในการทำธุรกิจครับ มันมีคู่แข่งเสมอไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นร้านกาแฟเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยอยู่ในย่านธุรกิจเลยก็จะมีร้านกาแฟมากมายเยอะแยะนะครับแต่งร้านก็เหมือนกันราคากาแฟก็เท่าๆกันรสชาติก็ไม่ได้แพ้กันนะครับแอร์เย็นเหมือนกันนะฮะแต่ทำไมลูกค้าคนอื่นถึงมากกว่าเราถ้าเกิดเราต้องการมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ relation ครับความสัมพันธ์กับลูกค้าครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลายๆธุรกิจนะฮะที่เขามีลูกค้าประจำเนี่ยสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่ในเรื่องของตัวสินค้านะครับแต่มันคือตัวเจ้าของครับคือตัว owner ฮะมีความสัมพันธ์กันหลายๆครั้งที่ผมทานกาแฟนะครับเวลาผมเข้าไปในเมืองนะครับผมก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งครับผมต้องไปนั่งประจำไปเพื่ออะไรรู้ครับไปเพื่อคุยกับเจ้าของร้านครับคุยกับน้องๆที่ทำงานอยู่ในร้านครับเพราะมีความรู้สึกเป็นเพื่อนนะฮะไปรู้สึกว่าเรา สบายใจนะครับซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญกับทุกธุรกิจนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรขายอุปกรณ์ประปานะครับขายผักขายผลไม้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญนะครับในแต่เดิมเนี่ยนะครับคนที่ทำธุรกิจเป็นหลงจู้เป็นเถ้าแก่นะครับจะมีความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถแปลงเป็นเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดูแลลูกค้ามีความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยจงรักภักดีต่อร้านของเรายกตัวอย่างเช่นนะฮะคนคนนี้เขามีลูกนะครับลูกเขาชื่อน้องตูนเมื่อไหร่ที่เขามาคนเดียวเนี่ยเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะวันนี้น้องตูนไม่มาด้วยเหรอครับเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขาเห็นไหมครับวันนี้คุณแม่ไม่มาด้วยเหรอครับวันนี้ภรรยาไม่มาด้วยเหรอครับการที่เราจำชื่อลูกค้าได้เนี่ยนะฮะมันทำให้เขารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขาเขาเป็นแขกพิเศษทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับความสำคัญเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่มองร้านอื่นเลยครับจะมาร้านคุณร้านเดียวเลยก็วันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ผมเอามาฝากนะครับความสัมพันธ์กับลูกค้าสำคัญที่สุดครับถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับธุรกิจกาแฟนะครับการลงทุนนะฮะก็สามารถติดตามผมได้ในเพจกาแฟสดไม่ปวดหัว by อมตะลาและใน YouTube เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งเข้าถึงมือถือท่านทุกวันในเวลา 3 ทุ่มตรงครับ